แนะนำตัวครับ
ครับผมพี่แจ๊คแนะนำตัวเลยครับ
ผมบรรพตเผ่าเพลงครับ
ครับ
ดูแลสถานที่แห่งนี้
ตัวนี้คือที่ไหนนะพี่
ปากช่องหนองสาหร่ายครับ
ปากหนองสาหร่ายนะครับปัญหา
หนองสาหร่ายครับ
ครับผมปัญหาของน้ำที่นี่คืออะไรครับพี่
เป็นหินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตนะฮะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ปั๊มเสีย
เสีย
ระบบแท้ง
ตัน
ตัน
ตกตะกอน
ครับ ตกตะกอน
เป็นแผ่นเป็นหินอะไรประมาณนี้
เป็น แผ่นผลึกอะเป็นแผ่นผลึก
ครับผม
จุดนี้คือน้ำบาดาลที่ขึ้นมาครับ
ครับไหน
แล้วก็มาพักไว้ที่แท้ง
ไหน
2,000 ลิตร2 ใบ
นี่คือ นี่ครับท่านผู้ชมคือบ่อบาดาลบ่อนี้คือนิ้วครึ่งใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเข้านิ้วครึ่งเข้ามานี่
เข้าแท้งครับ
เข้าแท้งนะครับ
2,000 ลิตร2ใบ
2,000 ลิตรตัวนี้จะมีปัญหาอะไรพี่
ก็คือ ผลึกเขาจะนอนก้นหมดเลยครับ
ผมเคยเห็นที่พี่ เคยบอกผมว่ามันมีปัญหาเป็น
เป็นหินปูน
หินปูนแข็งๆเป็นแผ่นๆเป็นแผ่นใช่ไหมคือ
เป็นแผ่นเลยแผ่นเลยเคาะปิ้งๆเลยฮะ
แล้วก็คือพอเข้าไปเนี่ยมันก็จะไป เป็นฝาก่อน
ครับ
แล้วก็บางส่วนก็จะจมลงแล้วก็ตกตะกอนแล้วก็กลายเป็นแผ่นข้างล่างเนาะ
แต่ส่วนที่ไม่ตกตะกอนก็คือเข้าไปในระบบปั๊ม
เป็นผงๆผมเคยเห็นเป็นผงๆ
แล้วก็ไปสะสมเป็นแผ่นเหมือนกัน
เป็นแผ่นเอาแต่ก็อยู่ที่กรองน้ำ
ครับ
อยู่ในปั๊มด้วย
ครับอยู่ในปั๊มด้วย
แล้วปั๊มเสียได้ไงฮะเสียจากการที่มัน
เสียจากพวกเซ็นเซอร์ที่เขาโดนอุดตันนะฮะแล้วก็
อ๋อ
ระบบกรองน้ำนี่เดือนเดียว
ครับ
20,000 กว่าศูนย์ครับ
ต้องเปลี่ยนไส้ใหม่อ๋อโอเคครับ
ครับ
นี่
อันนี้คือ ผลึกที่
โอ้โห
นำมาทิ้งจากก้นแท้งครับ
ก็คือแข็งอย่างนี้เลยแคลเซียม
ครับ เขาจะเหมาะเกาะหมดตามท่อตามวาล์วครับ แล้วก็ ระบบสุขภัณฑ์หมด
หมด เป็นคราบ
เป็นคราบแล้วก็สุขภัณฑ์จะเสื่อมคุณภาพเลยคือว่าน้ำจะไหลตลอดวาล์วใช้ไม่ได้
ครับ
ครับ
โอเคระบบมันรั่วเพราะไปยางมันยางไม่สนิท
ระบบรั่วครับเพราะว่ามัน ใช่ครับ
ถูกไหมครับดีอย่างนี้ถ้ารดน้ำต้นไม้อ่ะ เป็นคราบไหม
ไม่เป็นคราบแต่ว่าต้นไม้ถ้าเป็นต้นเล็กก็ไม่โตครับ
ก็คือไป
ถ้าไม้ยืนต้นรอด
พอได้เพราะว่าจริงๆคือเขาไปเกาะทำลายระบบรากนะรากเขาหาอาหารไม่ได้
ครับ